วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2520 เป็นวันที่พวกเรานักเรียนพลตำรวจรุ่น 6/20 1800 มีความภาคภูมิใจและอยู่ในความทรงจำตลอดมา นั่นก็คือวันที่พวกเราเข้ารายงานตัวที่ศูนย์ฝึกทั่วประเทศ เพื่อเข้ารับการฝึกเป็นตำรวจตระเวนชายแดน และเป็นอีกวันหนึ่งที่เปลี่ยนคำนำหน้าจากคำว่านายมาเป็นนักเรียนพลตำรวจ ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง พวกเรามีเวลาร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่ด้วยกันในศูนย์ฝึกเป็นเวลา 6 เดือน ซึ่งในระยะเวลาดังกล่าว พวกเราได้อดทนอดกลั้น ต่อสู้กับกระบวนการฝึกรูปแบบต่างๆ จากชุดครูฝึกอย่างเต็มที่ทำให้พวกเรามีทั้งโกรธ เกลียด ทั้งรัก ตามแต่ห้วงเวลาและอารมณ์ แต่สุดท้ายความสำเร็จของพวกเราก็มาถึง นั่นก็คือวันที่พวกเราสำเร็จการฝึกอบรม ตามหลักสูตรนักเรียนพลตำรวจ พวกเราต่างสุดซึ้งในบุญคุณของคณะครูฝึก ที่พวกท่านทั้งหลายได้ถ่ายทอดให้กับพวกเราอย่างสุดความสามารถและสมศักดิ์ศรีของคำว่าตำรวจตระเวนชายแดนทำให้พวกเราสำเร็จการฝึกอบรมอย่างสมบูรณ์ พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันประเทศชาติ และสถาบันอันเป็นที่รักและเคารพของพวกเรา ตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า และแล้ววันที่พวกเราต้องแยกย้ายจากกันเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ต้นสังกัดใหม่ก็มาถึง และทำให้พวกเราได้มอบความรักความคิดถึงให้ซึ่งกันและกัน แต่ด้วยหน้าที่และภารกิจที่ยิ่งใหญ่ พวกเราจำต้องแยกย้ายกันไป แต่ในหัวใจของพวกเรานั้นคำว่าเพื่อนไม่เคยลืมเลือนไปจากความทรงจำของพวกเราเลย พวกเรายังรักและคิดถึงกันอยู่เสมอและตลอดไป ในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราที่ผ่านมา ได้พบเจอกับศัตรูและอุปสรรคต่างๆ หลากหลายรูปแบบ จนบางครั้งเพื่อนๆบางคนต้องจากพวกเราไปในการปฏิบัติหน้าที่ แต่ในหัวใจของนักเรียนพลตำรวจรุ่น 6/20 1800 ไม่เคยย่อท้อหรือหวั่นเกรงต่อศัตรูแต่อย่างใด พวกเราปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง อดทน อดกลั้น และซื่อสัตย์ในหน้าที่ของพวกเราตลอดมา น้ำตาก็เคยไหล หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะเห็นเพื่อนๆศพแล้วศพเล่า คนแล้วคนเล่า ต้องจากพวกเราไปด้วยการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อความผาสุกของประชาชน จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วเพื่อนที่พวกเรานั้นจากหน้าที่ราชการมาพวกเราไม่ค่อยมีเวลาได้พบปะพูดคุยกันบ่อยนักนอกจากจะมีการพบปะสังสรรค์งานรุ่นที่พวกเราไปร่วมแรงร่วมใจร่วมกำลังทรัพย์จัดงานพบปะสังสรรค์ขึ้นตามพื้นที่ต่างๆเพื่อให้เพื่อนๆของพวกเราได้มีโอกาสมาพบเจอพูดคุยถามไถ่ทุกสุขซึ่งกันและกันสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆที่อาจลืมเลือนหายไปให้กลับมารักและห่วงใยสานสายใยหัวใจของนักเรียนพลตำรวจรุ่น 6/20 1800 ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นณเวลานี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าเพื่อนของพวกเราบางคนได้จากพวกเราไปเท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันดีที่พวกเราได้มีโอกาสพบปะพูดคุยสังสรรค์ดื่มกินกันอย่างมีความสุขขอให้เพื่อนๆระลึกไว้เสมอว่าชีวิตของพวกเรายังมีเวลาอีกเท่าไหร่คิดจะทำอะไรก็รีบทำก่อนเวลาสุดท้ายจะมาพรากพวกเราให้หายจากกันไป ไม่ว่าจะเป็นความแก่ชราหรือโรคร้ายต่างๆที่คอยแทรกซึมเข้ามาบั่นทอนร่างกายและจิตใจของพวกเราให้อ่อนแอลงแต่พวกเรานักเรียนพลตำรวจรุ่น 6/20 1800 ก็ไม่หวั่นเพราะพวกเรานั่นคือนักรบตำรวจตระเวนชายแดน ท้ายสุดนี้คณะกรรมการผู้รับผิดชอบการจัดงานพบปะสังสรรค์ในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆและครอบครัวที่เสียสละเวลามาร่วมงานในครั้งนี้สิ่งใดที่ดีๆพวกเราขอมอบให้เพื่อนๆและครอบครัว สิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องของคณะกรรมการก็ขออภัยเพื่อนๆและครอบครัวด้วยขอให้พวกเราที่มาร่วมงานในครั้งนี้จงดื่มกินและพบปะสังสรรค์กันอย่างมีความสุขสนุกสนานเต็มที่ ขอให้เพื่อนๆและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณครับ
ตชด ย่อมาจากตำรวจชายแดนน้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่ชายแดนที่ไกลแสนไกล มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทย นอนกับดินนอนกินกับทรายลำบากเพียงไหน พี่จะทน ลงจากดอยเขาให้พักผ่อนเพียง7 วันเดินผ่านกระท่อมริมทานขอน้ำกินขันเถิดนะนามน น้องจงเห็นใจตำรวจไทย ที่มาทุกทนถ้าน้องไม่ด่าว่าบนขออยู่ด้วยคนกับสาวชาวดอย หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสักหอบมีจอบสักหาบจะทางให้ราบหมดดอย แล้วปลูกถั่วงาอยู่กับควันตา เนื้อกลอยจะทางดง ป่าดอยสร้างวิมานน้อยอยู่ชายแดน วิ่งวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขตขอร้องให้ท่านสมเพชเพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน เอ็นดูเถิดครับอย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดนขออยู่ทำงานทดแทนรักษาชายแดนสัก3-4 ปี หากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสักหอบมีจอบสักหาบจะทางให้ราบหมดดอย แล้วปลูกถั่วงาอยู่กับควันตา เนื้อกลอยจะทางดง ป่าดอยสร้างวิมานน้อยอยู่ชายแดน วิ่งวอนผ่านถึงท่านผู้การรักษาเขตขอร้องให้ท่านสมเพชเพราะพวกกระผมกำลังมีแฟน เอ็นดูเถิดครับอย่าด่วนเรียกกลับจากชายแดนขออยู่ทำงานทดแทนรักษาชายแดนสัก3-4 ปี
กว่าจะ รู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม บน เส้นทางยาวไกล ร่วมฝ่าฟันไว้ ก้าวไปด้วยกัน จำวันนั้นยังจำ เคยร่วมกันทำด้วยความมั่นใจ สุขเราก็เคยร่วมเสพ เจ็บเราก็เคยร่วมเจ็บ จดจำไว้ ถึงวันเก่าๆกว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม วัน ที่จำต้องจากกันไกล แต่ใจยึดมั่น คืนและวันเดือนผ่าน ไม่อาจเรียกวัน เก่าคืนหวนได้ แต่ใจเรายังมั่นคง ฝากความทรงจำถึงเพื่อนจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม กว่าจะรู้ใจกันมันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกลจดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม จดจำไว้ ถึงวันเก่าๆจดจำไว้ จากเพื่อนถึงเพื่อน